ครับวันนี้ก็มาเรียนหลักสัมพันธ์บทตติยาวิภัตตินะครับ บทตติยาวิภัตติที่ลง ที่แปลว่าด้วยโดยอันตามเพราะมีด้วยทั้งนี่นะครับ ตติยาวิภัตติใช้ในอรรถ6อย่างเข้ากับกริยาบ้างเข้ากับนามบ้างเข้ากับอพยศัพท์บ้างนะครับ หนึ่งครับแปลว่าด้วยเรียกว่ากรณะนะครับ อุทาหรณ์ก็กายเยนะกัมมังกโรติ ประโยคนี้ก็ยกปุคโลเข้ามานะครับ เราแปลก็ปุคโลอันว่าบุคคลกโรติย่อมกระทำกัมมังซึ่งกรรมหรือการงานนะครับกายเยนะด้วยกาย สัมพันธ์ก็ปุคโรสยกตาในกโรติกโรติอาขยาตบทกตุวาจก กายเยนะกรณะในกโรตินะครับเข้ากิริยา กัมมังอวุตตกัมมะในกโรติ ครับสองแปลว่าโดยตามนะครับเรียกชื่อว่าตติยาวิเศษณะ อุทาหรณ์นะครับตัวอย่างสัทธาทักขิเนนะปัสเสนะ สีหสายัง กเปตินะครับ แปลว่าสัทธาว่าพระศาสดา กเปติทรงสำเร็จนะครับสีหสายังซึ่งสีหสายาแปลทับศัพท์นะครับคือนอนตะแคงมันสีห ราชสี ปัสเสนะโดยพระปรัดนะครับโดยข้างนั่น ทักขิเนนะเบื้องขวา เวลาแปลสัมพันธ์ก็สัทธาสยกตาในกเปติกเปติอาขยาตบทกตุวาจกทักขิเนนะวิเศษณะของปัสเสนะปัสเสนะตติยาในกเปติเสียงสายยังอวุตกรรมะในกเปตินะครับ แปลว่าโดยตามที่ชื่อว่าตติยาวิเศษณะนะครับนะ ครับก็ อุทาหรณ์ข้อต่อไปนะครับ มะมะวจเนนะเอวังวเทหิเห็นหิขึ้นตะวังนะครับ ตะวังนั้นว่าท่านวเทหิจงกล่าวเอวังอย่างนี้วจเนนะตามคำมะมะของเรานะครับ แปลว่าตามนะครับตอนนี้ สัมพันธ์ก็ตะวังสยกตาในวเทหิวเทหิอาขยตบทกตุวาจกมะมะสามีสัมพันธะในวจเนนะวจเนนะตติยาวิเศษณะในวเทหินะครับ สามนะครับแปลว่าอันเรียกชื่อว่าอนะพิหิตากตานี้เราก็เห็นผ่านมา แล้วนะครับนะใน ตอน ว่าด้วยการสัมพันธ์บทปฐมวิภัตติบททุติยวิภัตติ ก็ประโยคแบบอีกนะครับสูเทนะโอทโนปจิยเต โอทโนอันว่าข้าวสุกสูเทนะอันพ่อครัวปจิยเตหุงอยู่ สัมพันธ์ก็โอทโนวุตกรรมะในปจิยเตสูเทนะอนาพิหิตกตาในปจิยเต ปจิยเตอาขยตบทกรรมวาจกนะครับนะ ตัวอนัพิหิกตาเนี่ยนิยมนะครับนิยม ท่านนิยม สัมพันธ์เข้าใน กริยาแล้วก็ถึงบอก วาจกของกริยานะครับอันนี้เป็นความนิยมในของสนามหลวงนะครับก็ทำเราก็เอาตามแบบสนามหลวงนะครับเราหรือเราจะสัมพันธ์ใหม่ก็ได้ครับ โอตโนวุตกรรมะในปัจจยเตปัจจเต อาขยตบทกรรมวาจกไปก่อนก็ได้ สูเทนแล้วค่อยๆมา สัมพันธ์บทสูเทนะสูเทนะอนัพิหิตกตาในปัจจยเตนะก็จบนะครับ ครับสี่แปลว่าเพราะเรียกชื่อว่าเหตุนะครับ อุทาหรณ์อายังโลกิยมหาชโน ปัญญาจักขุโนอภาเวนะอันทภูโต แล้วก็ ขึ้นโหติเข้ามารับนะครับ แปลก็ โลกิยมหาชโนอันว่าโลกิยมหาชนอย่างนี้นะครับ อันทภูโตชื่อว่านะครับชื่อว่า เป็นผู้เป็นคนบอดเป็นแล้วนะครับ เป็นคนบอดเป็นแล้ว อภาเวนะเพราะความไม่มีนะครับตัวนี้ ปัญญาจักขุโนแห่งจักษุคือปัญญาโหติย่อมเป็นนะครับ ไอ้คำที่อันทภูโตนี่ทำไมถึงแปลว่าเป็นผู้เป็นคนบอดเป็นแล้วนะครับนะ มัน เป็นตัววิกติกตาไอ้เป็นผู้ตรงนั้นอ่ะ ออกจากวิกติกตานะครับเป็นแล้วเป็นคนบอดเนี่ยก็คือออกจากอันทะ สัตว์นะครับเป็นแล้วก็ออกจากภูโตภูธาตุในความมีความเป็นนะครับลงโตลงตะปัจจัยนะครับ ก็จึงได้แปลแบบนั้นนะครับ อันว่าโลกียะมหาชนนี้ชื่อว่าเป็นผู้เป็นคนบอดเป็นแล้วนะอภาเวนะเพราะความไม่มี นั่นนะครับ ในศัพท์นี้เราก็ให้ดูไอ้อภาเวนะที่แปลว่าเพราะเรียกชื่อสัมพันธ์บเหตุที่เราเรียนอยู่นี้นะครับนะ มาดูสัมพันธ์ครับอยังวิเศษณะของโลกียมหาชโนโลกียมหาชโนเสียกตาในโหติโหติอาขยตบทกตุวาจกปัญญาจักขุโนวาอภาวาทิสัมพันธะ ในภาอภาเวนะอภาเวนะเหตุในอันทภูโต อันทภูโตวิติกตาในโหตินะครับนะ ก็สัมพันธ์เข้าตัวตอบถัดไปนะครับ ต่อไปนะครับนะ ตัวอย่างต่อไป 5แปลว่ามีหรือด้วยทั้งนะครับเรียกชื่อว่าอิทัมภูตะนะครับ แล้วก็อิทัมภูตะนี่มีหลักการอยู่2อย่างนะครับอย่างที่หนึ่งก็ถ้าแปล ต่อจากตัวประธานหรือหลังนามก่อนกิริยานะครับ แปลว่ามีสัมพันธ์เข้ากับตัวประธานหรือนาม ใช้คำเชื่อมว่าในนะครับอุทาหรณ์ก็โสปุคโรปสันเนนะจิตเตนะการมกาสิ แปลว่าปุคโรนว่าบุคคลโสนั้นนะครับโสปุคโรนว่าบุคคลนั้นก็ได้ปสันเนนะจิตเตนะมีจิตเลื่อมใสแล้วนะครับกาลังอากาสินะอากาสิกระทำแล้วกาลังซึ่งกาละ ก็คือตายนะครับนะ อันนี้แปล ต่อจากตัวประธานนะครับ แปลก่อนแปลต่อจากตัวประธานเรียกชื่อสัมพันธ์ว่า อิทัมภูตะนั่นนะครับ มาดูสัมพันธ์โสวิเศษณะของปุคโรปุคโรสยกตาในอากาสีอากาสีอาขยตบทกตุวาจกปสันเนนะวิเศษณะของจิตเตนะจิตเตนะอิทัมภูตะในนะครับปุคโร กาลังอวุตกรรมะในอากาสินะครับ อันนี้ก็ แปลหลังต่อจากตัวประธานเลยนะครับแปลว่ามีนะครับแปลว่ามี ต่อไปนะครับ ข้อที่สอง ของอิทัมพูตนะครับอิทัมภูตะเนี่ย ถ้าแปลหลังกิริยาแปลว่าด้วยทั้งสัมพันธ์เข้ากับกิริยาใช้คำเชื่อมว่าในเหมือนกันนะครับ อุทาหรณ์สา วงเล็บสิริมานางสิริมา แล้วก็จุดจุดจุดคือละนะครับในตรงนั้นมีข้อความอยู่แต่ว่าเราละไปปเวทมาเนนะสรีเรนะภิกขูวันทิ แปลว่าสาสิริมาอันว่านางสิริมานั้น แล้วก็วรรคเว้นไปแล้วก็วันทิไหว้แล้วนะครับ ภิกขูซึ่งภิกษุทั้งหลาย สรีเรนะด้วยทั้งสรีระปเวทมาเนนะอันสั่นอยู่นะครับนะ คือไหว้ทั้ง ด้วยตัวที่สั่นนะครับตอนที่นางสิริมาเป็นไข้ไม่สบายมาไหว้ภิกษุนะครับ สัมพันธ์อันนี้สาวิเศษณะของสิริมาสิริมาสยกตาในวันที่อาขยาตบทกตุวาจกปเวทมาเนนะวิเศษณะของสรีเรนะสรีเรนะอิทัมภูตะในวันทินะครับ ก็ อันนี้แปลหลังจริยานะครับแปลหลังจริยาแปลว่าด้วยทั้ง ถ้าแปลหลังตัวประธานแปลว่ามีนะครับนะ ผ่านไปนะครับ ต่อไปนะครับอันที่6ในอัดข้อที่6สุดท้ายนะครับตติยวิภัตติเข้ากับสหสัทธิง นะครับตติยาที่เข้ากับสหสัทธิงนี้นะครับ ตัวตติยาวิภัตตินี่แปลว่าด้วยสัมพันธ์ว่าสหัตถตติยา ใช้คำเชื่อมว่าเข้ากับนะครับ ส่วนสหรือสัตทิงสัตนั้นแปลว่ากับนะครับเรียกชื่อสัมพันธ์ได้สองอย่าง คือนะครับถ้า เข้ากับนามเรียกชื่อว่าทัพพสมวายะใช้คำเชื่อมว่าใน ถ้าเข้ากับกิริยาเรียกชื่อว่ากิริยาสมวายะ ใช้คำเชื่อมว่าในเหมือนกันมาดูตัวอย่างนะครับ เข้ากับนามเรียกชื่อว่าทัพพสมวายะนะครับ เตภิกขู สห ปฏิสัมภิทาหิอารหัตตังปาปุนิงสุ แปลนะครับเตภิกขูว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นปาปุนิงสุบรรลุแล้วอรหัตตังซึ่ง ความเป็นพระอรหันต์นะครับซึ่งพระอรหันต์ซึ่งความเป็นพระอรหันต์ แปลตาออกสับหมดนะครับ สหอันนี้รวมสหปฏิสัมภิทาหิกับด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายนะครับ สัมพันธ์ก็เตวิเศษณะของภิกขูภิกขูสยกตาในปาปุนิงสุปาปุนิงสุอาขยาตบทกัตตุวาจก ปฏิสัมภิทาหิสหัตถตติยาเข้ากับสหนะครับ สหศัพท์ทัพพสมวายะในอรหัตตัง อรหัตตังอวุตกมะในปาปุนิงสุนะครับ อันนี้ก็ เข้ากับนามนะครับ เข้ากับกิริยาเรียกชื่อว่ากิริยาสมวายะนะครับ อุทาหรณ์ภิกขูเตนะวานิเชนะสัตถิงมัคคังปฏิปัชชิงสุ แปลนะครับวานิเชนะนั้นโยกขึ้นมานะครับ ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายปฏิปัชชิงสุดำเนินไปแล้วนะครับมัคคังสู่หนทาง อันนี้ก็รวบนะครับ เตนะวานิเชนะสัตถิงกับด้วยพ่อค้านั้นนะครับกับด้วยพ่อค้านั้น สัมพันธ์ก็ภิกขุสยกตาในปฏิปัชชิงสุปฏิปัชชิงสุอาขยตบทกตุวาจกเตนะวิเศษณะของวานิเชนะ วานิเชนะสหัตถตติยาเข้ากับสัตถิงสัตถิงกริยาสมวายะในปฏิปัชชิงสุนะครับ ครับการเรียงบทตติยวิภัตติก็ จบแค่นี้นะครับนะหวังว่านิสิตคงจะ ได้ความรู้จากบทเรียนนี้ พอสมควรนะครับ ดูบ่อยๆนะครับดูบ่อยๆฟังบ่อยๆแล้วมันก็ซึมเข้าไปเองใหม่ๆมันอาจจะ ขัดแย้งกับตัวเราว่ามันไม่คุ้นเคยนะครับ แต่ดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะเป็นเรื่องธรรมดาปกตินะครับนะ